ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ จากแค่ซื้อสบู่ของใช้ในเซเว่นจะทำให้ได้กินชาบู MK เฉยอะคือเรื่องของเรื่องสบู่เจหมดก็เลยไปซื้อที่เซเว่นพอตอนกำลังจะจ่ายตังค์เจได้ยินพี่พนักงานคุยกันว่าแค่มีแต้ม M Stamp ก็แลกชุดหมูที่ MK ในราคาแค่ 69 บาทได้แล้ว เอาจริงเจไม่ปักใจเชื่อนะ ด้วยความอยากรู้เลยไปที่ MK แล้วก็ตัดสินใจถามพี่พนักงาน เฮ้ยสรุปเจไม่ได้โดนหลอกเว้ยแต่มันมีจริงๆไอ้โปรลับเนี่ยเจก็เพิ่งรู้ว่านอกจากจะใช้ M Stamp แลกของในเซเว่นได้แล้วยังเอามาแลกชุดหมูคุโรบุตะ MK ได้ในราคาแค่ 69 บาท จากปกติ 233 บาทโคตรคุ้มใครที่เป็นสมาชิก All Member แล้วสะสมสแตมป์หรือ M Stamp ซึ่งเพียงเราใช้สแตมป์แค่1ดวง บวกกับเงินอีก69 บาท ก็ได้รับชุดหมูคุโรบุตะพรีเมียม 1 จาน เมื่อทานครบ 500 บาทขึ้นไป วิธีแลกก็คือง่ายมาก ก่อนอื่นเข้าเซเว่นแอปจากนั้นกดไปที่เมนูสแตมป์ฮัลโหลฮิวใจ เลือกที่เมนูแลกคูปอง แล้วก็กดคูปองที่ต้องการ สุดท้ายกดใช้ M Stamp แล้วก็ยืนยันการใช้คะแนนได้เลย มาหารสชาติเป็นไงเดี๋ยวเจรีวิวให้ฟังคำแรก สัมผัสได้ถึงเนื้อหมูคุโรบุตะที่มีความหวานนุ่มเจรู้สึกว่าเข้ากับน้ำจิ้มสูตรเด็ด MK ได้อย่างเข้มข้นลงตัวเลยอะเจว่าของถูกนี่มันอร่อยขึ้นจริงๆว่ะทุกคน และคือสามารถใช้แลกได้ที่ MK ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นรีบไปใช้สูตรนี้กันเลยทุกคน